รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ครูลาค่ะ เป็นครูกศนตำบล ประจำตำบลกะมิยอ กศนอำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี ในวันนี้เป็นตอนที่ สิบสอง ของรายวิชาทักษะการขยายอาชีพระดับม.ปลาย ในตอนที่แล้วนักศึกษาได้เรียนรู้ในรายวิชาทักษะการขยายอาชีพ บทที่ หก เรื่องการจัดทำและพัฒนาระบบการขยายอาชีพ เรื่องที่สอง การจัดทำแผนธุรกิจ หัวข้อ หนึ่ง การประยุกต์หลักเศรษฐกิจพอเพียงกับประสบการณ์ตนเอง จัดทำกรอบความคิดแผนธุรกิจที่เหมาะสมกับตนเอง สอง คู่มือจัดทำแผนธุรกิจตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้เหมาะสมกับตนเอง แล้วในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในบทที่ เจ็ด การขับเคลื่อนธุรกิจเพื่อการขยายอาชีพ เรื่องการควบคุมให้การขยายอาชีพเป็นไปตามแผนกลยุทธ์ใน สาม หัวข้อ คือ หนึ่ง จัดระเบียบการทำงานได้ สอง กำกับดูแลให้การดำเนินงานเป็นไปตามแผนกลยุทธ์ได้ และ สาม การกำกับดูแลการขยายอาชีพ เมื่อนักศึกษาพร้อมแล้ว หยิบแบบเรียนรายวิชาทักษะการขยายอาชีพระดับม.ปลาย เปิดบทที่ เจ็ด เรื่องการควบคุมการขยายอาชีพให้เป็นไปตามแผนกลยุทธ์ พร้อมทั้งจดบันทึกการเรียนรู้ลงในสมุดบันทึกการเรียนรู้ของตนเองด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ รายวิชาทักษะการขยายอาชีพ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย บทที่ เจ็ด การขับเคลื่อนธุรกิจเพื่อการขยายอาชีพ เรื่องที่ หนึ่ง การควบคุมการให้การขยายอาชีพเป็นไปตามกลยุทธ์ หัวข้อ หนึ่ง จัดระเบียบการทำงานได้ สอง กำกับดูแลให้การดำเนินงานเป็นไปตามแผนกลยุทธ์ได้ สาม การกำกับดูแลการขยายอาชีพ ต่อไปเรามาดูเนื้อหาการควบคุมให้การขยายอาชีพเป็นไปตามกลยุทธ์นะคะ เราจะมาเริ่มต้นในที่ การจัดระเบียบการทำงาน การจัดระเบียบทางสังคมค่ะ การจัดระเบียบทางสังคม หมายถึงกระบวนการทางสังคมที่คอยควบคุมความประพฤติของบุคคลในสังคมให้อยู่ในระเบียบกฎเกณฑ์ที่สังคมกำหนดไว้ เพื่อให้สังคมมีระเบียบและดำรงอยู่ได้ การจัดระเบียบทางสังคมเป็นกระบวนการที่มีขอบเขตกว้างขวาง ครอบคลุมปรากฏการณ์ทางสังคมหลายอย่าง เริ่มต้นจากการสร้างกฎเกณฑ์ข้อบังคับต่างๆ เพื่อให้สมาชิกของสังคมยึดถือเป็นแนวปฏิบัติต่อกัน ระเบียบกฎเกณฑ์ข้อบังคับต่างๆ ก็คือบรรทัดฐานของสังคม เมื่อสร้างบรรทัดฐานทางสังคมขึ้นมา จำเป็นต้องสนับสนุนให้สมาชิกของสังคมปฏิบัติตามบรรทัดฐานของสังคม ก็คือสถานภาพและบทบาท สาเหตุที่ต้องจัดระเบียบทางสังคม หนึ่ง เพื่อให้การติดต่อสัมพันธ์กันทางสังคมเป็นไปอย่างเรียบร้อย สอง เพื่อป้องกันความขัดแย้งระหว่างสมาชิกในสังคม สาม ช่วยให้สังคมดำรงอยู่อย่างสงบสุขและมั่นคงในสังคม มาดูในส่วนขององค์ประกอบของการจัดระเบียบทางสังคม ก็จะมีองค์ประกอบ สี่ อย่างนะคะ คือ หนึ่ง บรรทัดฐานของสังคม สอง สถานภาพ สาม บทบาท และ สี่ คือการควบคุมทางสังคมค่ะ ทีนี้ครูจะยกตัวอย่างแบบบันทึกรายการกฎระเบียบที่สำคัญให้นักศึกษาได้ลองมองให้เห็นภาพนะคะ โดยที่เราจะพิจารณาว่าในการขยายอาชีพ เราจะต้องมีผู้ร่วมงานระดับต่างๆ เพิ่มขึ้นมามากมาย ดังนั้นเราควรคำนึงถึงอะไรบ้างที่จะต้องนำมาเป็นกฎระเบียบของการทำงานร่วมกัน ขับเคลื่อนแผนการขยายอาชีพให้ไปสู่ความสำเร็จค่ะ นี่คือตัวอย่างแบบบันทึกรายการกฎระเบียบที่สำคัญนะคะ เรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ครูนำตัวอย่างมาให้นักให้นักศึกษาพอที่จะเห็นภาพ อย่างแรกหัวข้อของเขาก็คืออะไรที่จะต้องนำมากำหนดเป็นระเบียบ และสองก็คือข้อกำหนดเกี่ยวกับระเบียบที่ควรจะมี สำหรับระเบียบและกฎเกณฑ์ต่างๆ ก็เป็นไปตามบริษัทหรือสถานที่ประกอบการเป็นผู้กำหนดขึ้นมาอยู่ในกรอบของกฎหมาย และข้อปฏิบัติที่ได้ทำการตกลงกันไว้ค่ะ อย่างตัวอย่างนี้ในแบบบันทึก ก็จะยกตัวอย่างให้นักศึกษาลองเห็นภาพและเข้าใจ ก็อย่างเช่น หนึ่ง การเข้าปฏิบัติงานค่ะ ถ้านักศึกษาต้องเข้าไปทำงานในบริษัทหรือว่าในสถานประกอบการหรือสถานธุรกิจต่างๆ เขาก็จะมีกฎระเบียบให้เราได้ปฏิบัติเพื่อที่ให้เราได้อยู่ในสังคมตามกฎระเบียบของสังคมนั่นเองค่ะ ก็อย่างเช่นในเรื่องของการเข้าปฏิบัติงาน ข้อกำหนดที่เกี่ยวกับระเบียบที่ทางบริษัทหรือสถานประกอบการมีก็คือในเรื่องของเวลาการเข้าการเลิกงาน ในเรื่องของการแต่งกาย แต่ละบริษัทบางบริษัทเขาก็จะมียูนิฟอร์มของเขาที่เราต้องทำตามกฎ แต่บางบริษัทก็เป็นแบบฟรีสไตล์ สาม ก็ในเรื่องของจรรยามารยาทของการอยู่ร่วมกันในสังคม ในบริษัทหรือในสถานประกอบการนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สองก็คือ ข้อสองที่เขาบอกว่าการลา การลาในข้อกำหนดของแต่ละบริษัทหรือสถานประกอบการ ก็อาจจะระบุว่าลาป่วย ลาพักผ่อน ลากิจส่วนตัว นี่ก็เป็นตัวอย่างแบบบันทึกรายการกฎระเบียบที่สำคัญที่ครูนำมาให้นักศึกษาลองมองให้เกิดความเข้าใจกันค่ะ แล้วการจัดทำกฎระเบียบการดำเนินงาน คือการจัดให้มีกฎระเบียบการดำเนินงานเป็นส่วนหนึ่งของการควบคุมการดำเนินงานสู่ความสำเร็จ ตามหลักการบริหารจัดการยุคใหม่ที่จะมีข้อกำหนดเป็นแนวทางเดียวกันที่เริ่มต้นจากการมีปรัชญาอุดมการณ์ร่วมกัน ระเบียบวิธีการดำเนินงาน กฎแห่งความปลอดภัย และการสร้างแรงจูงใจเพื่อให้ทุกคนถือปฏิบัติร่วมกัน โครงสร้างของกฎระเบียบการดำเนินงาน โครงสร้างของกฎระเบียบหรือข้อตกลงการทำงานร่วมกัน ก็จะมีองค์ประกอบหลักดังนี้ค่ะ หนึ่ง ในเรื่องของแนวคิดอุดมการณ์ของการขยายอาชีพ สอง วิถีชีวิตในการทำงาน สาม การใช้วัสดุอุปกรณ์ การใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุดค่ะ สี่ การทำงาน ห้า ความปลอดภัย และ หก แรงจูงใจค่ะ นี่คือ หก องค์ประกอบหลักของโครงสร้างของกฎระเบียบและข้อตกลงของการทำงานร่วมกันค่ะ แล้วเราสามารถยืดหยุ่นหรือปรับบางองค์ประกอบออกไป หรือเพิ่มองค์ประกอบอื่นเข้ามาให้เหมาะสมกับสภาพบุคลากร หรือสภาพของสถานประกอบการบริษัทของเรา ซึ่งส่วนใหญ่จะประกอบด้วยลักษณะของคนสามประเภทค่ะ แล้วลักษณะบุคลากรในการออกระเบียบมีสามประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือผู้รับผิดเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบสูง ต้องการความเป็นอิสระจากการทำงาน สอง ผู้รับระเบียบทำตามพร้อมรับรู้และเชื่อฟัง สาม ผู้มีความรับผิดชอบต่ำต้องได้รับความควบคุมอย่างใกล้ชิดค่ะ ดังนั้นการจัดทำระเบียบอาจจะต้องให้ความสำคัญกับลักษณะของบุคลากรของเราว่าอยู่ในกลุ่มใดมากที่สุด การออกระเบียบก็จะต้องสัมพันธ์กับลักษณะของคนส่วนใหญ่ในองค์กรหรือบริษัทหรือสถานประกอบการของเรานั่นเองค่ะ การควบคุมให้การขยายอาชีพเป็นไปตามกลยุทธ์ รายละเอียดของโครงสร้างกฎระเบียบการขยายอาชีพ การเขียนรายละเอียดกฎระเบียบจะต้องบอกเหตุและผลและแนวปฏิบัติที่ชัดเจน เข้าใจตรงกันหมดทุกคน มีลักษณะการวิเคราะห์เพื่อการเขียนกฎระเบียบดังนี้ค่ะจะนำทั้ง หก องค์ประกอบนะคะ เข้ามาทำเป็นตารางให้นักศึกษาได้ลองเรียนรู้กัน องค์ประกอบแรกก็ในเรื่องของอุดมการณ์ ข้อบังคับของระเบียบก็ต้องว่าด้วยทุกคนต้องรับรู้และทำความเข้าใจต่ออุดมการณ์ดังนี้ หนึ่ง สร้างคุณภาพผลผลิต สอง สร้างประสิทธิผลการทำงาน สาม ทุกชีวิตปลอดภัย แล้วแนวปฏิบัติก็คือทำตามขั้นตอนคู่มือปฏิบัติไม่ให้ผิดพลาด จิตใจต้องรับรู้ยอมรับว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้อง องค์ประกอบที่สองคือวิถีชีวิต ข้อบังคับก็คือเวลาเริ่มต้นและเลิกงาน สอง การแต่งกายที่รัดกุม แนวปฏิบัติก็เป็นดั่งตัวอย่างที่ครูกล่าวในข้างต้นนะคะ หนึ่ง เข้างานเริ่มต้นเวลา แปดโมง และเลิกงานในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือ ห้าโมงเย็น และสอง การแต่งกาย แนวปฏิบัติก็คือใส่เสื้อนุ่งทับกางเกง ใส่ผ้าคลุมผม ไม่ให้รุ่มร่ามเกาะเกี่ยวผลผลิตเสียหาย ในเรื่องของวิถีชีวิต ในเรื่องของกฎข้อบังคับและแนวปฏิบัติ ตรงนี้ต้องเป็นไปตามระเบียบขององค์กร บริษัท หรือสถานที่ประกอบการเป็นผู้กำหนดค่ะ ไม่มีอะไรที่ชัดเจนหรือตายตัวนะคะ ต่อไปในองค์ประกอบที่สาม คือการใช้วัสดุอุปกรณ์ ข้อบังคับของเขาก็คือ หนึ่ง เบิกรับวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือ สอง การใช้วัสดุ สาม การใช้เครื่องมืออุปกรณ์ แล้วแนวปฏิบัติของเขาคือ หนึ่ง ตามที่ระบุไว้ในใบงานเท่านั้น หมายความว่าเราจะสามารถเบิกวัสดุอุปกรณ์หรือเครื่องมือตามที่เราระบุไว้ในใบสั่งหรือใบคำขอเท่านั้นค่ะ สอง ก็คือใช้ตามข้อกำหนดในใบงานเท่านั้น สาม ตรวจสอบความสมบูรณ์ก่อนนำไปใช้ หากนำไปใช้แล้วเกิดความเสียหาย ให้แจ้งรายละเอียดความเสียหายเพื่อจัดซ่อมทันทีค่ะ องค์ประกอบที่สี่ องค์ประกอบในเรื่องของการทำงาน มีข้อบังคับก็คือ หนึ่ง ทำความกระจ่างในขั้นตอนของการทำงานให้ตนเองให้ชัดเจน สอง ตรวจสอบหาข้อบกพร่องการดำเนินงานในส่วนของตนเอง แล้วแนวปฏิบัติขององค์ประกอบของการทำงานก็คือ หนึ่ง ควรศึกษาเอกสารขั้นตอนการทำงานในส่วนที่ตนเองรับผิดชอบ สอง ตรวจสอบจากแผนปฏิบัติการว่างานเกิดผลตามที่กำหนดไว้ในช่องผลที่เกิดหรือไม่มีข้อบกพร่องอะไร องค์ประกอบถัดมาก็คือองค์ประกอบความปลอดภัย ความปลอดภัยในกฎข้อบังคับที่วางไว้ก็คือ หนึ่ง การพ่นจุลินทรีย์ สอง การทำงานกลางแดด สาม การใช้มีดหวดทำงาน แนวทางปฏิบัติ การพ่นจุลินทรีย์ก็ควรสวมเสื้อผ้าปกปิดร่างกายให้รัดกุม มิดชิด ไม่ให้จุลินทรีย์กระทบร่างกายได้ สอง ต้องแต่งกายมิดชิด สวมถุงคลุมศีรษะ บ่า หัวไหล่ และสวมหมวกปีกป้องกันแสง สาม มีดด้ามต้องเจาะรูร้อยเชือกคล้องข้อมือกันมีดหลุด และกรณีทำงานร่วมกันหลายคนก็ต้องแบ่งพื้นที่ให้สามารถทำงานได้อย่างทั่วถึงและงานสำเร็จและเกิดผลค่ะ องค์ประกอบสุดท้าย องค์ประกอบที่หก เป็นองค์ประกอบในเรื่องของแรงจูงใจ ข้อบังคับขององค์ประกอบแรงจูงใจก็คือ ทำงานขวัญดี สอง นำผลผลิตไปบริโภค สาม การหยุดพักระหว่างทำงาน แล้วแนวปฏิบัติของแรงจูงใจก็คือ ห้ามว่ากล่าวตักเตือนระหว่างคนงานด้วยกัน สอง การว่ากล่าวตักเตือนจะมีบุคคลรับผิดชอบเป็นผู้ตรวจที่ปรึกษาดำเนินการเอง สาม ใช้คำพูดที่ไพเราะซึ่งกันและกัน ควรจัดแบ่งผลผลิตที่ตกมาตรฐานไปบริโภคเท่านั้น ให้หยุดพักได้ทั้งช่วงเช้าและบ่ายรวมสองครั้ง ครั้งละ ยี่สิบ นาที โดยให้หยุดและเลิกพักพร้อมกัน เป็นไปตามอัธยาศัยของแต่ละกลุ่ม และนี่ก็คือตัวอย่างขององค์ประกอบทั้งหกนะคะ ในเรื่องของโครงสร้างของกฎระเบียบและข้อตกลงการทำงานร่วมกันหัวข้อต่อมาคือการกำกับดูแลขยายอาชีพ ความคิดรวบยอด การกำกับดูแลการขยายอาชีพ เป็นกิจกรรมของผู้ประกอบการที่จะต้องมีระบบสารสนเทศ ให้มองเห็นความก้าวหน้า ความสำเร็จของงานในแต่ละภารกิจ ว่าไปถึงไหน ด้วยการทำกิจกรรมลักษณะความสำเร็จในแผนกลยุทธ์มากำหนดระยะเวลาที่ต้องใช้จริง เขียนเป็นผังการไหลของงาน ใช้เฝ้าระวังการดำเนินงาน การดำเนินการกำกับดูแลการขยายอาชีพ หนึ่ง การจัดทำผังการไหลของงานของแต่ละภารกิจ ด้วยการ หนึ่ง นำข้อความเป้าหมายกลยุทธ์ออกมาเป็นหัวเรื่องสำคัญ สอง นำกิจกรรมออกมาจัดลำดับขั้นตอนก่อนหลัง สาม นำลักษณะบ่งชี้ความสำเร็จออกมากำหนดเป็นผลการดำเนินงาน และนี่นะคะคือตัวอย่างผังการไหลของงาน เรามาดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเรื่องนี้ตัวอย่างเขาได้ยกตัวอย่างในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพดิน ยี่สิบ ไร่ แล้วผังการไหลของงาน จุดเริ่มต้นของเขาก็คือในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อ่า มีการไถบุกเบิกหน้าดิน แล้วก็ไหลออกมาในวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็ดำเนินการไถแปรย่อยดินให้แตกกระจาย ไหลไปในขั้นตอนที่ สาม ตรงกับวันที่ สามถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คือหว่านเมล็ดพันธุ์ปุ๋ยพืชสด ต่อมาในวันที่ หก มีนาคมถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็ทำการให้น้ำบำรุงรักษาต้นปุ๋ยพืชสด ผังการไหลของงานก็ยังคงไหลต่อเนื่องจนถึงวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็มีการไถพรวนคลุกปุ๋ยพืชสดลงดิน ไหลมาถึงขั้นตอนที่ หก ในวันที่ สิบเจ็ด ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็ทำการให้น้ำพร้อมจุลินทรีย์ย่อยสลายหมักดิน ผังที่เจ็ด ในวันที่หนึ่ง สองพันห้าร้อย หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตรวจสอบการสลายตัวของซากพืช ไถพรวนคลุกกระจายให้ทั่ว ผังสุดท้ายเป็นผังที่แปด ในวันที่ สอง ถึง สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ให้น้ำพร้อมจุลินทรีย์จนซากพืชย่อยสลายเป็นอินทรีย์วัตถุ สุดท้ายนะคะ จากการพัฒนาคุณภาพดิน ยี่สิบ ไร่ ตามผังการไหลของงานตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่ง ถึงขั้นตอนที่แปด ก็มีผลสรุปออกมาว่าดินมีอินทรีย์วัตถุ โครงสร้างดินเป็นก้อน เป็นก้อนกลมและร่วนซุยค่ะ นี่เป็นตัวอย่างของผังการไหลของงาน นักศึกษาพอจะเข้าใจและมองภาพออกหรือเปล่าคะ ในเรื่องของการดำเนินการกำกับดูแลการขยายอาชีพ ในหัวข้อที่สอง ก็จะเป็นในเรื่องของ การใช้ผังการไหลกำกับดูแลการขยายอาชีพ ด้วยการนำผังการไหลของงานติดผนังให้มองเห็น ติดตามระยะเวลาตามผังการไหลของงาน ว่าวันที่กำหนดกิจกรรมดำเนินการเสร็จหรือไม่ ถ้าเสร็จก็ทำเครื่องหมายบอกให้รู้ว่าเสร็จ ต่อไปถ้าไม่เสร็จ ผู้ประกอบการก็จะต้องติดตามค้นหาสาเหตุ แล้วปฏิบัติการแก้ไขข้อบกพร่อง และสุดท้ายดำเนินการปรับระยะเวลาในผังการไหลของงานให้เป็นความจริงค่ะ แล้วการดำเนินงานการกำกับดูแลการขยายอาชีพในข้อที่สาม ก็คือประเมินผลการกำกับดูแลว่ามีส่วนใดประสบผลสำเร็จบ้าง และสำเร็จได้เพราะอะไรเป็นเหตุ จากนั้นดูว่าส่วนใดที่ไม่ประสบผลสำเร็จและมีอะไรเป็นเหตุ นำผลทั้งความสำเร็จและความเสียหายมาสรุปผล เพื่อนำผลกลับมาแก้ไขแผนกลยุทธ์ และแผนปฏิบัติการให้มีประสิทธิภาพได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ จบกันไปสำหรับเนื้อหา ในบทที่เจ็ด เรามาทดลองทำแบบทดสอบหลังเรียน จะดูว่านักศึกษาพอจะเข้าใจในสิ่งที่ครูสอนหรือเปล่า ในข้อแรก แผนปฏิบัติการธุรกิจหมายถึงข้อใดค่ะ ข้อนี้นักศึกษาตอบข้อไหนคะ ในข้อนี้คำตอบก็คือ งองูค่ะ แนวทางการดำเนินงานธุรกิจสู่เป้าหมาย เป็นความหมายของแผนปฏิบัติการธุรกิจค่ะ ข้อที่สอง การวางแผนหมายถึง นักศึกษาตอบข้อไหนคะ คำตอบของการวางแผน หมายถึง ตอบงองูค่ะ คือการกำหนดแนวทางในการจัดกิจกรรมเป็นขั้นตอน ข้อที่สาม กลยุทธ์ในการขยายธุรกิจ ควรพิจารณาจากข้อใดค่ะ ข้อนี้ คำตอบก็คือขอไข่ การตลาดค่ะ ข้อที่สี่ โครงสร้างของกฎระเบียบหรือข้อตกลงการทำงานร่วมกัน จะมีองค์ประกอบหลักกี่องค์ประกอบ ในข้อนี้เป็นเนื้อหา ที่ครูได้สอนในข้างต้น ถ้านักศึกษามีความตั้งใจ เชื่อว่านักศึกษาจะตอบข้อนี้ได้นะคะ คำตอบข้อนี้ก็คือ คอควายค่ะ หก องค์ประกอบ และข้อสุดท้าย ข้อที่ห้า การจัดทำระเบียบต้องสัมพันธ์กับลักษณะบุคลากรประเภทใด ข้อนี้ตอบงองูค่ะ ถูกทุกข้อ คือการจัดทำระเบียบต้องสัมพันธ์กับบุคลากรทั้งสามประเภท คือ หนึ่ง ผู้รับผิดชอบสูง ต้องการความเป็นอิสระการทำงาน สอง ผู้รับระเบียบทำตามพร้อมรับรู้เชื่อฟัง และสุดท้ายผู้มีความรับผิดชอบต่ำต้องได้รับการควบคุมอย่างใกล้ชิด เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเนื้อหาบทที่ เจ็ด การขับเคลื่อนธุรกิจเพื่อการขยายอาชีพ เรื่องการควบคุมการขยายอาชีพให้เป็นไปตามแผนกลยุทธ์ นักศึกษาได้เรียนรู้กันในวันนี้ พอจะทำให้นักศึกษาเข้าใจกันบ้างหรือเปล่าคะครูลาขอฝากการบ้านให้นักศึกษาลองทำกิจกรรมท้ายบท พร้อมทั้งทบทวนเนื้อหาที่ได้เรียนรู้กันในวันนี้ค่ะ ครั้งต่อไป เราจะมาพบกันใหม่ในหัวข้อ การตรวจสอบหาข้อบกพร่องของการทำงานตามแผนปฏิบัติการกับคุณครูท่านใดนั้น ขอให้นักศึกษารอติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ